สวัสดีสุผู้สุคนเลยจ้า มื้อนี้กะจะเฮ็ดสูตรหมักผมขจัดรังแคจ้า จากวัตถุดิบในครัวจ้า อันนี้ก็จะเป็นเลมอนจ้า คั้นเอาน้ำ คั้นเสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยผสมจ้า อันนี้ก็จะเป็นถ้วยย้อมผมจ้า บัดนี้ก็ใส่เกลือลงไปจ้า เกลือนี่กะเอาจ้า ใส่เกลือลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำมันมะกอกจ้า น้ำมันมะกอกนี่ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า สำหรับทำอาหารในครัวนี่ละจ้า แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีจ้า เสร็จเรียบร้อยไปหมักผมกันจ้า
ยังบ่เปลี่ยนชุดนอนเลยจ้า หมักผมทิ้งไว้จ้า บัดนี้พี่น้อง หมักทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาที แล้วแต่เราเลยจ้า ก่อนสระจ้า ผมก็ยาวยาวจ้า